โอ้โห
ไม่ได้ผูกหน้าเนี่ย
<laughs> มันเลยนี่ใช่ไหม
เลยออกไปเนี่ย เลยตอนลาไป เนี่ยมันต้องเลิกขึ้นชั้นอย่างเงี้ย
อืม
ดึงขึ้น แขวนแล้วก็ดึง ดูอีกดอกดอกขาว
ซาแล้ว เมื่อกี้สงสัยหนูโพสต์ไปว่าโพสต์ขายปู สงสัยเขาโทร เห็นปลาซิวกันไหมคะทุกคนเห็นไหมปลาซิวทั้งนั้นเลยค่ะ ดูนะคะเด็กชายบอย <laughs> เด็กชายบอยเล่นอะไรคะโอ้โหมันดูดิ
จับปลา สังทองจับปลา
สังทองกำลังไล่คาถาอยู่นะคะ สังทองกำลังไล่คาถาค่ะปลา
นี่ครับขาวโบ๊ะ
นี่ค่ะ
บัวมันก็ไม่ดี
โอ้โหบัวแน่นมากเลย พ่อบอกว่าที่จริงมันต้องเอาออกหมดนะคะมัน พ่อน่ารักมากเลย ฝนตกพ่อยังพาเที่ยวบ่อ โอ้โหผักบุ้งเนาะ พ่อไปไหนอะ เอาหัวปีพ่อจะเก็บหัวปีก่อนนะคะ ฝนก็ตกนะคะพ่อไม่ยอมค่ะ พ่อพาตักฝนค่ะ อาหารของเรานะคะนี้
เก็บผักบุ้งเก็บได้เนี่ย
ยังหรอกพ่อเดี๋ยวฝนซาก่อน ผักบุ้งเดี๋ยวหนูมาเก็บเอง เดี๋ยวหนูจัดการเองผักบุ้ง โอ้ยดอกบัว พ่อเอาดอกบัวเหรอเอาบัวเหรอ นู่นน่ะ
น้ำสายจะเอาอะ
ตรงนั้นน่ะ ลำไอ้นั่นมันใหญ่ดี
เนี่ยเยอะแยะ
ต้นมันใหญ่